มันฟอด สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ มาค่ะ มาต่อกันเด้อจำให้นี่ เจออีกแล้ว ปีหน้าจะเป็นจังใด รอเบิ่งปีนี้ค่ะ การเสียภาษีเป็นจังใด ปีหน้ากระจายอีกคือเก่า ป้าดพี่น้อง เฮ็ดดำ ปฏิโท ที่เบิ่งให้เด้อพาพี่น้องเบิ่งจ้ะ พุ่นน่ะ หลายคัก เก็บเก็บเก็บ ตีตั้งใจนะคะ ปีนี้ ตั้งใจแบบว่า เฮาเฮ็ด YouTube มันสิค่ะ เฮาก็มาเสีย เสียภาษีให้รัฐบาลเพิ่นจังซี่เนาะ เฮาก็ได้ขายของขายของนำจ้ะ แม่นอกตีมีช็อปอยู่ใน YouTube อะนะคะ ขายเสื้อผ้าขายหยังเสีย จะเป็นแบรนด์เฮาเองเนาะ ก็เลยต้องเฮ็ดใบมันที่นี่เฮ็ดใบมันมาจวบกับ เฮาได้ขาย ขายเห็ดจังซี่ค่ะ มันก็เลย เป็นผลดี กับตีไปอีกแบบนึงเนาะ ปีหน้าก็ว่างใหม่จ้ะพี่น้อง ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ว่าปีหน้าพ่อใหญ่เราสิ กลับไปเฮ็ดงานนะคะ ถ้าเกิดว่า เรารักษาตัวหายแล้ว พี่น้องความสามารถพิเศษ <laughs> ที่เก็บเห็ดดำมับมับมับเลยว่าซั่นว่า ถ้ามันหูจังหวะมันก็ไปได้ดีค่ะพี่น้อง คือว่าเห็ดเฮามันบ่ขาดบ่หักนะคะ ถ้าบ่หูจังหวะมันก็หลุดคือกันค่ะหัว นั่น ไผเคยลกกาเนาะค่ะเนาะคือกันล่ะค่ะแต่มันเฮาจับ บ่ดีหัวกากะข้อกากะหักเพิ่นว่า เด็กน้อยมักเลยค่ะมักลกกา ลกกาเอาหุ่นไห้จังซี้ มันก็เลยเป็น <laughs> มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องว่า มันก็เลยเป็น ผล เหมือนเฮาถนัดในทางนี้บ่จ้ะ มันแม่นอยู่ติพี่น้องว่า แม่นอยู่เด้จ้ะ เฮาเคยเฮ็ดเนาะมันก็ถนัด ก็เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยก็มักเก็บเห็ดคือกันจ้า พ่อแม่พาเข้าป่าแต่น้อยพุ่นเด้ ตีไปเป็นลมอยู่หั่นในป่าน่ะ หญ้าคาบาดมือ หญ้าคาบาดมือพันแนมเบิ่งเลือดเจ้าของพัน งอยๆลงเลยจ้ะ พ่อก็พาไปหลงป่าเทื่อหนึ่ง แล้วอุตส่าห์แบบว่า เฮ็ดอันสัญลักษณ์ไว้แล้วจ้ะ ย่างอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาหม้องเก่าๆเนี่ยสามสี่รอบเนาะ จนท้อไหมคะ ค่ำก็ค่ำบัดทีนี้ หิวก็หิวน้ำก็หิว ตายบัดติ พ่อก็ ใจบ่ดีแล้วล่ะค่ะ ลูกก็หิวน้ำหิวทานเนาะ น้ำที่ห่อไปมันก็หมดซั้นแล้ว แต่กี้เห็ดก็บ่อึดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดมันปอกมันปูเห็ด บ้านเฮาน่ะค่ะ บ่อึดเด้ หาอยู่หากินกะ คือจั่งย่างเอางัวไปล่ามจั่งซี้ยามน้ำไหลผ่านจั่งซี้ก็ได้ปลากลับมาเด้จ้ะมาป่น ปลามัน น้ำมันหลากปลามันขึ้น นั่นเห็นบ่ ยามที่เว้าถึง สมัยเป็นเด็กน้อยที่มีความสุขความสุข มันเป็นอีกหนึ่งความทรงจำเนาะ อยู่กับ พ่อแม่อยู่กับพี่กับน้อง สมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนกะ บักฮุ่งต้นใดต้นนั้นจ้ะ เกลี้ยงตับ กินทุกมื้อทุกมื้อตำบักฮุ่ง จักแซ่บบ่แซ่บแฮ่งกิน ก็บ่มีอิหยังเด้อค่ะปลาแดกเนาะ ชูรส เครื่องอิหยังก็บ่มีใส่ค่ะตำล้าๆ ปานก็แซ่บว่าซั่นนี่กินกันหลายคนบัดทีนี้ มื้อบางมื้ออัน ลูกพี่ลูกน้องน่ะเพิ่นก็สิแกล้ง สิตำบักพริกใส่หลายหลาย ทั้งกินทั้งไห้พี่น้อง <laughs> อยากก็อยาก อยากกินน้ำขาวบัดนี้เผ็ดก็เผ็ด เขากินได้แล้วเขามักกินเผ็ดเนาะอันเฮาติล่ะ กินไปกับห้องไห้ไปนำ สิเป็นลมบัดที่นี่ หน้ามืดเขาหน้ามืดเขา โอ้ ดีว่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเขามาเก็บทางทางนี้จ้าทางนี้ก่อน โอ้อันนี้บ่แมนเนาะค่ะบ่แมนเนาะ ข้างๆกันนี่ ป้าดหลายคักเห็ดดำ หลายอีหลีอยู่ทั้งโพนก็มีจ้ะ เพิ่นก็บ่สั่งเห็ดดำตีหลายๆนี่เนาะ มันหลายจังซี่จ้ะ สั่งเห็ดขาส้ม มันก็หายากซะแล้ว จะเต็มถังอีกแล้ว แต่ตะกร้าหนึ่ง สอง สองถังจ้ะ ดำ บ่ได้จ้ะ อยู่หัวสิบ่ได้ ตามอันเห็ดอันนี้เจอบ่เนาะ เห็ดแปรขาส้มจ้ะ ถ้าบ่เจอตอนเย็นค่อยไปใหม่จ้ะ โอ้โห ที่จะเก็บดอกใหญ่ๆไม่ค่อยได้ น้ำหนักค่ะ กระโหลกเสียงกระโหลกเล่นกัน ไม่เอาแอกแอกอยู่ ตามไม่ได้ได้ ตกซ้ำนี่ก็พอเก็บอยู่จ้ะพี่น้อง ตกคักกว่านี้ก็บ่บ่เป็นตาเก็บจ้ะ มันแฉะ ฟังเสียงพ่อใหญ่แล้วเอิ้นจ้ะ ถามว่าเก็บเห็ดปวดหลังบ่ เมิดมันเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย กลมๆเงยๆกลมๆเงยๆอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะเนาะ เบิ่งมันทั่วจะได้ออเดอร์เพิ่นแต่ละเทื่อจ้ะ ปวดเด้ แต่มันก็บ่แม่นปัญหา เมื่อยแล้วก็พักไอ้เพื่อน หาปวดแล้วก็นั่ง พักเมื่อยแล้วก็หายตะบัด ลองดูพี่น้องเลย เอาเตยเอาเดอตีกับมันแต่ละรอบกะ บ่เท่ากันจ้ะบาง บางเทื่อก็หลายบางเทื่อก็น้อย แต่ก็บ่ต่ำกว่าสี่สิบดอกวะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีผลไม้นำนะคะจะบ่ มันจะเอาบ่ค่อยหลายแต่ตอนนี้ผลไม้ วายแล้ว ก็เน้นเป็นเห็ดมันที่นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าตีก็ลงมาจากเขาแล้วนะคะณพระนครศาสตร์เห็ดจ้ะ เห็ดก็จะเป็นเห็ดดำเห็ด มันปูเห็ดหนังไก่ค่ะ โอเคใส่อันนี้กันค่ะ ชุบชุบชุบ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้แน่จังหน่อยค่ะเพราะว่ามันมีเศษ เห็ดหนังไก่ลวงใส่จ้ะ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาด มาขูดเนาะจ้ะเนาะอันนี้หนังไก่ส้มจ้ะ การยังอยู่ข้างนอกคนจ้ะ มาจ้ะที่จะมาแยกเห็ดหนังไก่ออกเนาะจ้ะเนาะนี่ หนังไก่ส้มจ้ะที่จะมาขูด ขูด เพราะว่ามันห้ามบ่ขูดเนาะจ้ะเอ่อ มันจะบ่งามเนาะมันเบิ่งบ่งามที่จริงอ่ะเพิ่นกะ บ่ให้ขูดดอกจ้ะ เคยถามเพิ่นแล้วเนาะ ขูดก็ได้บ่ขูดก็ได้เพิ่นว่า แต่เฮารู้สึกว่ามันมันบ่งามจ้ะ ก็เลยต้องมาขูด ถ้ามันออกดอกน้อยที่บ่ขูดจ้ะถ้ามันดอกใหญ่ๆแบบว่า เหมือนกับมันจะร่วงอะนะคะเนาะอันนั้นที่จะขูดจ้ะ ช่วงอากาศเย็นเนาะเห็ดมันก็จะอยู่ได้ดนแหน่จักหน่อยค่ะบ่จำเป็นต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ แต่ว่าอันเห็ดหนังไก่ส้มเนี่ยค่ะมันมันมัน ที่รู้สึกว่ามันมันบางนะคะมันทำความสะอาดยาก มันบางบ่คืออันสีขาวเนาะ อันนี้ที่ขูดมาแน่แล้วจ้ะ ปัดออก ผ่านำจ้ะ เพราะว่าถ้าบ่ผ่าเนาะ บางเทื่อมันเป็นหนอนนะคะ ตรงตรงใต้ดอกก็ต้องเช็คเบิ่งนำค่ะ เป็นหนอน ว่าเราผ่าแล้วยังมีจ้ะยังเจอเลย ก็จะเฮ็ดให้เพิ่นดีๆ หนังไก่จ้ะมันต้องเช็คละเอียดแหน่จักหน่อยจ้ะ เห็ดมันปูคือกันค่ะช่วงนี้ มันมันกินน่ะนะคะหนอนกินน่ะเนาะ หนอนกินดอกกลางดอกเพิ่นจ้ะ หนอนตัวบักใหญ่ละ อืม ชุบ ชุบ มันนี่ค่ะ เห็นบ่ ขนาดว่าเราขูดออกจนว่าแล้ว ก็ยังเห็น กินจ้ะ กินหน่อยหนึ่งก็บ่เอาเด้จ้ะ คือแบบต้องให้มัน เช็คให้มันเรียบร้อยเลยจ้ะ หน่อยหนึ่งก็บ่เอา เห็ดดำจ้ะ ขาใหญ่ๆเนาะ มื้อนี้อากาศ โอเคอยู่ติก็เลยขึ้นเขาจ้ะ อาจจะตกอีกละฝนก็ได้ อันนี้เห็ดดินจ้ะ เก็บมานำ เห็ดดินก็เช็คให้เพิ่นดีๆคือกันจ้ะ ชิมพร้อมเด้อจ้ะ บ่แม่นเช็คอย่างเดียวเด้ เห็ดดิน ชิมว่ามันเผ็ดบ่ ถ้าเผ็ดเราก็บ่เอาจ้ะ เผ็ด เผ็ดหน่อยบ่เป็นหยัง ถ้าเผ็ดคักๆนั้นบ่เอาจ้ะ เพราะเฮ็ดให้อาหารรสชาติมันเปลี่ยน รสชาติมันจะเฟื่อนๆไปเลยจ้ะ มันจะบ่แซ่บเนาะ อาหารเสียไปเลย เสียรสชาตินะจ้ะ ก็เลยเลือกเอาดอกที่มัน เผ็ดกับบ่เผ็ด เผ็ดหน่อยกับบ่เผ็ด เห็ดดำนี่บ่ต้องผ่าครึ่งจ้ะ เพราะว่า ทรงแบบนี้เลยค่ะ ตัดขาอย่างเดียว เห็ดดำเป็นเห็ดที่หลายแล้วก็เฮ็ดง่ายที่สุด ในบรรดาเห็ดอื่นๆเนาะ คือบ่ว่าดอกมัน มันมีลูกก็จริงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เช็ค บ่ได้ต้องผ่าจั่งซี้ค่ะ แล้วเก็บแบบว่า แต่อย่างเดียวคือมันบ่ค่อยได้น้ำหนักนะคะ บ่คือเห็ดมันปูเนาะ เห็ดมันปู น้ำหนักมันจะดีกว่าจ้ะ ได้ โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวตีขออนุญาตทำความสะอาดเห็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็สิยาวนะจ้ะ เราจะไปร่วมกันกับคลิป เก็บพุ่นละจ้ะ
ไปแล้วจ้าเฮากะส่งออเดอร์เนาะค่ะเนาะรอบนี้ได้สี่สิบสอง กิโลจ้ะเพราะว่าเห็ดมันปูอัน มันซ้ำน้ำนะคะ ตีก็คัดออกทิมหลายเนาะจ้ะเนาะจริงๆซุ่มตีเก็บมาก็ได้หลายกิโลอยู่ค่ะแต่ก็ทิมไปประมาณ เกือบสี่ห้ากิโลเลยค่ะเนาะเพราะมันมันแฉะน้ำนะคะ มันบ่ดีเนาะซุ่มตีกะ บ่เอาไปเพิ่นเนาะจ้ะก็ค่ะแต่ที่มันดอกมันแข็งๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ดอกน้อยนะคะ ดอกน้อยประมาณสี่กิโลจ้ะนะคะเห็ดหนังไก่ แปดกิโลเห็ดดำสองถาดสามถาดเนี่ยจ้ะ เนาะ ถาดละ หกกิโลจ้ะ แล้วก็ เห็ดดิน เห็ดดินเนี่ยค่ะได้นี่ ได้เกือบสองกิโลจ้ะ ข้างล่างนี่เป็นเห็ดหนังแกะเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ซุ่มตีกะเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปส่งให้มื้อนี้จ้ะตีบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ เอามาให้เบิ่งค่ะบางเทื่อตีก็ได้ถ่ายให้เบิ่งบางเทื่อบ่ได้ถ่ายเนาะบางเทื่อพ่อใหญ่ฟ้าวก็บ่ได้ออกมาถ่ายค่ะเพิ่นก็คือยกๆขึ้นขึ้นรถเลยค่ะเนาะจ้ะ โอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ตีก็จะลาไปก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ